สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่จะมานำเสนอรถนะคะ Toyota Vios 1.5 ตัว E นะคะสีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้เป็นปี 2016 นะคะ บอกเลยนะคะว่าราคาดีผ่อนถูกนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถผ่อนประมาณ 6-7,000 นะคะตัวนี้นะผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Vios ตัวนี้นะคันนี้นะคะรถเดิมนะคะจากทางบริษัทเลยนะคะบอดี้เดิมนะคะ สวยๆเลยคันนี้นะคะบอดี้สวยมากๆภายในภายนอกนะคะสามารถเช็คได้เลยนะคะว่าไม่เคยพลิกคว่ำอุบัติเหตุแน่นอนค่ะ นะคะตัวนี้นะคะเดิมๆเลยนะคะมาไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะคุณลูกค้าขาไฟหน้า multi reflector นะคะดวงตากลมโตสวยงาม นะคะป้ายทะเบียนนะคะ5กไก่ทอถุงนะคะ3912กรุงเทพมหานครนะคะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะสวยสุดๆนะคะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งแบรนด์นะคะที่ขายดีนะคะยอดขายเนี่ยพุ่งทะลุทะลวงเลยนะคะที่บริษัทเรานะคะ แม็กอลลอยจากทางโตโยต้าค่ะพร้อมยางปี 2020 นะคะแม็กไม่มีกินขอบถนนแน่นอนไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะเดี๋ยวพาไปชมภายในกันนะคะคันนี้นะคะวิ่งไปเพียง 150,000 โลนะคะ ภายในสวยงามนะคะสีดำตัดกับสีเบจนะคะประตูฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะกระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะพวงมาลัยนะคะหุ้มด้วยหนังนะคะจากทางโรงงานนะคะเครื่องเล่นนะคะ CD FM AUX วิทยุคือใช้ได้หมดเลยนะคะตรงนี้นะแอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ เกียร์ออโต้นะคะตัวนี้นะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังคลายความร้อนนะคะตัวนี้นะไม่เก็บความร้อนแน่นอนนะคะสวยๆเลยนะคะเบาะเดิมแท้จากโรงงานเหมือนกันนะ ใครที่กำลังมองหารถ Vios นะคะที่อยากผ่อนสบายๆนะคะได้โฉมใหม่นะคะมาดูตัวนี้ได้เลยนะ 1.5e นะคะโฉมปี 13 ถึงปี 2016 นะคะตัวนี้นะบอกเลยว่าขายดีนะคะตัวนี้ไฟท้ายนะคะไฟท้าย multi reflector นะคะพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังถึง 2 จุดด้วยกันนะคะแล้วมีไฟเบรกให้ด้วยนะคะคันนี้นะ สีบรอนซ์เงินนะคะตัวนี้ราคาประหยัดนะคะบอดี้สวยแน่นอนนะคะไม่เคยพลิกคว่ำแน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยากมาลองขับรถนะคะมาได้เลยนะที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะบริษัทเราตั้งอยู่ที่นะคะถนนเสรีไทย 95 นะคะเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะโทรมาได้เลยที่เบอร์ 096 725 นะคะ2736 นะคะเบอร์กับ ID Line เดี๋ยวเอมมี่ทิ้งไว้ด้านล่างนะก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด Subscribe นะจ๊ะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและคลิปรถอัปเดตคลิปเข้าใหม่ที่จะไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ